คือเมนูเนี้ยนะครับถ้าเป็นปลาทอดเนี่ยนะต้องกรอบนอกนุ่มในฉ่ำแต่ไม่แฉะ
นี่เอาแล้วทำถูกต้องทำถูกต้องครับ
ถ้าเป็นปลาช่อนแดดเดียวด้วยมันจะมีความนัวอยู่ในเนื้อปลาอยู่แล้วนะครับเมนูนี้นะ ใกล้เคียงกันนะเชฟนะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงเพราะว่าเขาออกมาเนี่ยอันนู้นลุยสวนอันนี้คือพล่า
ครับ
ศึกเชฟสะท้านทุ่ง
พี่โกติกับพี่เอครับนี่เขาเลือกน้ำมันกำลังดีเป๊ะเลยเห็นแบบลงไปแล้วแบบมันจะเริ่มเข้ากล้ามเนื้อปลาเนี่ยแล้วทอดแบบนี้แล้วมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วปลาก็สุกง่าย
โอ้
ถ้าร้อนลงไปเลยปั๊บความร้อนจากน้ำมันมันปิดหน้าเนื้อปลา มันจะทำให้ปลาเนี่ยสุกยาก
ครับ
อันนี้น้ำมันกำลังดีเลยเวลาผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับ
ตอนนี้เวลาก็ผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับทั้งสองทีมก็กำลังทอดปลาช่อนอย่างขมักเขม้นแต่คำนวณเวลากันดีๆนะครับเดี๋ยวจะเสร็จไม่ทันเวลาอย่าลืมนะครับทุกๆคน
นี่ฮะมาดู หนูถามเขาว่าเขาต้องการกรอบไหมเขาบอกเขาต้องการกรอบเขาบอกว่าเดี๋ยวพักก่อนให้เย็น
โอ้แล้ว
เดี๋ยวลงไปอีกรอบหนึ่ง
นี่แม่จ๋ามาแล้วสามสหายลุยสวนจริงๆแล้วของเรามีอะไรบ้างสหายอะไรบ้าง
มีปลาช่อนแดดเดียวมีฝรั่งมีมะม่วง
มีฝรั่งเข้ามาด้วย
ไหน hello where you come from hey what the man
ผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับอะไรทุกอย่างที่เราใส่ลงในเครื่องปรุงแม้กระทั่งปลาช่อนที่ซื้อมาจากตลาดทุกอย่างต้องชิมก่อนนะครับของเครื่องปรุงทุกอย่างต้องชิมหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราชิมแล้วเราจะรู้เลยว่ารสชาติมันเค็มหรือมันหวานระดับไหนเวลาเราปรุงแล้วมันจะได้อยู่ได้นะครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับทุกอย่างชิมได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงอะไรก็แล้วแต่เหม็นหืนไม่เหม็นหืนทุกอย่างต้องชิมได้หมดอะไรที่เราชิมแล้วเรามีความรู้สึกไม่มั่นใจนะครับเอากลับเข้าไปทำใหม่ได้นะครับย้ำนะครับท่านผู้ชมอะไรที่อยู่ในจานแล้วทานไม่ได้อย่าใส่ลงไปนะครับเพราะในจานอาหารเนี่ยเดี๋ยวนี้เขานิยมทุกอย่างต้องกินได้หมด
ใช่
อะไรที่กินไม่ได้อย่าใส่ลงไปนะครับ
อุ้ยแต่งจาน
แล้วเหรอ
โอ้ยอะไรอะยาย
รู้จักก็มีอาหารมาดี
เวลายังพอมีนะครับสองทีมนี้นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับผมว่าใกล้จะจัดการหมดแล้วด้วย
ครับผม
ตอนนี้รู้เหมือนเก็บรายละเอียด
เลยอ๋อ เหลือ7 นาทีนะครับทั้งคู่
แม่ตอนนี้ทั้งสองทีมก็กำลังเตรียมจัดจานกันแล้วนะครับหลังจากบรรจงทอดปลาช่อนให้เหลืองกรอบคราวนี้ก็อยู่ที่รสมือแล้วว่าจะถูกใจคณะกรรมการของเราหรือไม่เราไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับว้าว
โอ้ยลาดลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
เมนูลุยสวนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีน้ำราดลงไปแล้วส่วนหนึ่งเขาก็จะมีของที่เตรียมไว้เวลาที่กินเนี่ยถ้าน้ำมันแห้งมากเขาก็จะมีเติมให้นะครับ
อันนี้น่าจะไม่แห้ง
อันนี้น่าจะไม่แห้งอันนี้มันฉ่ำเลยอันนี้ฉ่ำคือเมนูเนี้ยนะครับถ้าเป็นปลาทอดเนี่ยนะต้องกรอบนอกนุ่มในฉ่ำแต่ไม่แฉะนะครับกินแหนมกันนะครับอันนี้ถือว่าโอเค
เหลืออีก4 นาที
โอเคถ้าเสร็จแล้วยกมือขึ้น
อ้าวทีมสีแดงเสร็จแล้วนะครับ
ทีมสีแดงเสร็จแล้วยกมือนะครับนำไปแล้วหนึ่งนะ
นี่เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
กันเลยทีเดียวเชียวแหละ
ทำถูกต้องทำถูกต้องครับอันนี้ทำถูกต้อง
เราเคยทานผ้ากุ้งนะฮะแต่วันนี้วัตถุดิบของเราคือปลาช่อนนะครับและเป็นปลาช่อนแดดเดียวด้วยมันจะมีความนัวอยู่ในเนื้อปลาอยู่แล้วนะครับเร็วเร็ว
เล่นใครตัวเอง
บอกใครเล่นตัวเองนี่แหละเมนูนี้นะ ทั้งคู่เลยอะความฉ่ำและความแบบว่า
ใช่ครับ
ใกล้เคียงกันนะเชฟนะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงเพราะว่าเขาออกมาเนี่ยอันนู้นลุยสวนอันนี้คือพล่า
ครับ
เครื่องปรุงเครื่องยำใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันมากเลยโอ้ยเสร็จแล้ว
ทั้งสองทีมทำเสร็จภายในเวลานะครับถ้าพร้อมแล้วโต๊ะชิมมา
มา ศึกเชฟสถานทุ่ง